ไมโครเวฟเขาว่ากันว่ามันอันตรายต่อชีวิตเราอะจริงไหมครับ
โครงสร้างตัวโปรตีนในอาหารเนี่ยเสียไป อาจจะเกิด
อืม
carcinogen หรือว่าสารก่อมะเร็งได้ด้วย
อ๋อหมอครับไมโครเวฟมีอยู่ทุกบ้านเลยอยากกินอะไรก็อุ่นได้เขาว่ากันว่ามันอันตรายต่อชีวิตเราอะจริงไหมครับ
จริงค่ะพี่ชัย ปัจจุบันคนเมืองเนี่ยโอกาสได้กินอาหารสด คือทำแบบผัดสดๆ
ปรุงสุกใหม่แล้วกินเลยอืม
แล้วกินเหมือนคุณแม่ทำในครัวแล้วยกมากินเลย พี่ชัยว่าเดี๋ยวนี้คนเมืองได้กินอาหารสดบ่อยไหม
ครับ น้อยมากบ้านผมอะก็ต้องพึ่งไมโครเวฟเหมือนกันคือมันสะดวกอาหารก็จะแห้งไม่อร่อยอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับข้อมูลลึกกว่านั้นอันนี้ไม่ทราบ
คือไมโครเวฟเนี่ยค่ะมันเป็นตัวที่ทำความร้อนโดยใช้รังสีคลื่นไมโครเวฟนั่นแหละไปทำให้โมเลกุลในอาหารมีการสั่นมันก็จะเกิดความร้อน
อืม
มันทำให้โครงสร้างตัวโปรตีนในอาหารเนี่ยเสียไป
อ๋อเหรอครับ
นะคะและเมื่อโปรตีนบิดเบี้ยวหรือว่าเสียโครงสร้างไปอาจจะเกิด
อืม
carcinogen หรือว่าสารก่อมะเร็งได้ด้วย
อ๋อแสดงว่า
อืมนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้
ไม่รู้จริงๆครับ
ค่ะ
เออก็นี่เป็นความความรู้ใหม่แต่ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
คือใช้ได้แต่ก็คือไม่ควรที่จะใช้บ่อยอันนี้หมอขอเน้นก่อนคุณภาพอาหารด้วยก็สำคัญ
อืม ครับ
ยิ่งอาหารผ่านไมโครเวฟเนี่ยคุณภาพเขาจะลดลง
อืม
เช่นปริมาณแร่ธาตุในผักที่เราควรจะได้
ครับ
แร่ธาตุวิตามินหายไปหมอแนะนำคนไข้ทุกท่านเลยว่าอยากให้ได้เริ่มทำอาหารทานเองบ้าง
อืม
หรือทานอาหารแบบปรุงสดบ้าง
อืม อืม
บางท่านเนาะอยากดูแลสุขภาพ ทานอาหารคลีนแช่ตู้เย็นค่ะ
อือฮึ อืม
ตอนเช้าเวฟทาน มันก็เหมือนจะดีก็ยังดีไม่สุดอยู่ดี
<chuckles>
ก็เลยแนะนำว่าคลื่นไมโครเวฟเนี่ยต้องระวัง แล้วก็เวลาเวฟเองอย่าไปอยู่ด้านหลังด้วยเพราะคลื่นไมโครเวฟกระทบกับตัวเราโดยตรงบ่อยๆก็ก่อมะเร็งได้
อืม อ๋อ อะฮะ